และผมได้ไปฝึกซ้อมโค้ชคนใหม่มาแล้วนะทุกคน จากคลิปไปแล้วผมซื้อแล้วเล่นเลยไง มันเลยยังไม่ชิน แต่ตอนนี้ผมไปซื้อ และผมได้ไปฝึกซ้อมเล่นมาแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโค้ชจะเข้ามือเออ ก็เลยจะมาแก้ งานแก้แพ้ไม่ได้ทุกคน และเราเจอทีม ลูมินิเก้ที่ว่าตึงใช้ได้นะ แต่เราไม่หวั่นหรอก เพราะว่าวันนี้ฟานเดอร์เฟนเราตันร้อยไงทุกคน ฟอร์มเอตันร้อยนะหลังเนี่ย เป็นกองหลังที่วิ่งโคตรไว คือถูกใจอะ่ะ ประกบลูมินิเก้ไว้นะ เราห้ามปล่อยมันหลุดเด็ดขาด ทำงานนี้ฟันลายกองหลังแน่ แม่งวิ่งโคตรไว โอเค บาติสตูต้าจะตั้งแบบนี้ไว้นะ โรดี้กัน เพื่อว่าบางทีมันขึ้นสูงไง โอเคทุกคนไม่ต้องตั้งอะไรมากมาย เอาแบบที่พอเล่นได้นะ เราไม่ตั้งพร่ำเพรื่อนะเสียเวลา เราเน้นความเร็ว ครับ งานแก้แพ้ไม่ได้เลยด้วย เมสซี่ไล่บอลไป ฟันเดอร์เฟนนี่ไง บอกแล้วว่าวันนี้พี่ฟอร์มเอ ใครก็หยุดไม่อยู่นะ ผมจะเอามาเก็บลูมินิเก้โดยเฉพาะ เพราะมันวิ่งโคตรไวอะ นี่ไงทุกคน <laughs> โอ้โห โอ้โห ฟันเดอร์เฟนกู เป็นยังไงล่ะ ฟันเดอร์เฟน <laughs> ไอ้เหี้ยมาถึงโดนเลย ฟันเดอร์เฟนก็เอาไม่อยู่นะ เจอสองคนเลย ขอแก้ตัวใหม่มาได้สัตว์สวยเวล เต็มข้อ มันต้องอย่างนี้ เขายิงเราไวแล้วก็ได้คืนไวนะ ซาร่ายกมาโหยกนี้เนี่ยฉันจัด เฮ้ย กูเพิ่งยิงเสมอเมื่อกี้นี้ ใจเย็น ใจเย็น แม่กูเพิ่งยิงเสมอเมื่อกี้นี้จะ ล้อกูอีกอะ ช่วยหน่อยฟันเดอร์เฟน ต้องอย่างงี้ลูกพ่อ โยนไป ไม่ถึงเมสซี่ แล้วแปะสั้นๆมาที่บาติส เบอร์แคม ยอดไป โอ้โห ลำหน้าเลยเมื่อกี้ เอ้า ซาร่ากู ซัด ตรงตัวไปหน่อย ถือว่า พอสู้ได้นะ เป็นไงทุกคน เริ่มมีช่องเยอะนะ เพราะว่าไปฝึกมาแล้ว เคกไปดิ ออกข้างไป บาเบเด มีโอกาสต้องลองส่องดูนะ เข้าเปล่าไม่รู้ แต่ต้องลองส่องดู เพราะมันยิงดีอะ เพื่อจะได้ลุ้น สวยเบก ยอดไวเมซี่ บาติสโดนชนสองคนอย่างนี้ก็ ไม่ไหวนะ สวย ที่โม อืม ไม่เข้าใช่ไหม ไม่มีใครเข้าอย่างนี้มันต้องลองซ่องเองนะ ชิบหายละ ลูมินิเก้ สัตว์ไม่ได้แดกหรอก ใจส้นตีนอย่างนี้ <laughs> กูคงไม่พลาดหรอก วันทู อุ้ย โอ้โห เบล กูใช้ความไว มาดิเบล อืม สัตว์ได้ชนเศร้า โอ้ สัตว์เต็มข้อเลยนะเมื่อกี้ โห โอกาสขึ้นนำเรา แล้วฟันเดอร์เฟนกู ทำช่องขึ้นมาเฉย <laughs> กดผิด โอ้โห จังหวะนี้ขอลองคอร์สเอง เบล มันชกออกมานะ อีกทีดิ ขออีกทีหนึ่ง ติดบล็อก เฮ้ย รู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นว่ะ ตั้งแต่ไปซ้อมมานี่รู้สึกว่า หาช่องดีขึ้น เบล ออก มาได้ลุ้น ตัวเบค บาติสยังไง ไปที่ทำช่อง อุ้ย โอ้โห มางี้ มาอย่างงี้ แล้วอีกทีเรียบร้อย โอ้โห เบลเราลุ้นแฮตทริก เป็นยังไงครับ เมสซี่ผมยิงไปเข้าเฉยเลยเมื่อกี้นี้ มันอาจจะมุมปั้นไม่ดีนะ แต่ยังดีที่เบลเราซ้ำได้ โอ้โห เราจบครึ่งแรกแบบสวยสดงดงาม ส่องมันเลส ผมรู้สึกว่า มันจะต้องตั้งอะไรนิดหน่อย อืม ไม่ตั้งดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะตั้งอะไร จะเอาแบบนี้แล้วกัน มันก็เล่นดีอยู่แล้วนะ ถ้าไปเปลี่ยนอาจจะเล่นไม่ดี สวย ไม่สวยแล้ว สวยเบก แล้วจังหวะนี้ลิงอัพทำงาน อือหือ เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ย พักบอลได้ใช่ แล้วกองหลังมันรั่วนะเมื่อกี้นี้ โอ้โห ไม่ได้มีอะไรเลย สามเมล็ดวะ เราต้องเผื่อไว้สักห้าลูกนะ เพื่อความปลอดภัย ฟันเดอร์เฟนกูเอาไม่อยู่แล้ว โอ้โห โอ้โห นี่ไง กูคิดไว้ไม่มีผิด ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ เรายิงไวมันก็โดนไวนะ เอ้ย ไม่ได้อีก โอ้ย อะไรเนี่ย สู้ทำช่องอย่างนี้ เบรกแฮม เอ้ย <laughs> โอ้ พูดผิด พูดผิด บาติสตูต้านะ โอ้โห แล้วปั่นลูกนี้ยังสวย ใจเย็นจัด หักคอแล้วปั่นนะ โอ้โห แล้วเรานำเนาะทุกคน ใจเย็นแหละ กูไม่รีบแล้ว มาดิ เล่นแบบใจเย็น สวย เอ้า ฟาวล์ต้องเปลี่ยนตัวสักนิดนะ เกมเราได้เปรียบแล้ว เอาเป็น เป๊ปบ้าน จะได้ลงมาลิงอัพครึ่งหลัง เอ็มบัปเป้นะ วิ่งไวๆหน่อย ครึ่งหลังนี้วิ่งฉีกสบาย พอกองหลังมันนี่ น่าจะพลังงานหมดกันแล้วแหละ อิสโก้ดีวะ ไม่เคยเอามายืน เอส เอส ด้วยนะ แล้วฝั่งมันไม่เปลี่ยนตัวหรอ โอ้มันยังไว้ใจลูมินิเก้อยู่นะ อืม ถ้ามันฝืนใช้อย่างนี้ ไม่เป็นผลดี เพราะว่าพลังงานมันหมด โอเค เราได้เปรียบนะ เพราะว่ามันไม่เปลี่ยนตัวเลย ยอดไปก่อน ใจเย็นๆ สวยปะเป้ โชว์ความผิวหน่อย เราเพิ่งเปลี่ยนมายังสดอยู่นะ เก็บมันโด ปล่อยออกเฉย อาจจะหมดพลังงานหมดละ โอ้ยแล้วเปิดช่องให้มันเล่นเยอะเท่าไหร่ สวย ออกปีกไป เอ็มบัปเป้ทำช่อง แล้วใช้ความไว นี่ไง นี่ไงความไว ยังไงครึ่งครึ่ง ห้าช่อง โดนสองคนเลยนะ เราตัดได้ เนต้า เป๊ปทำช่อง แล้วลูกนี้ขอลองยอด ยังไม่ได้ แล้วยอดอีกทีหนึ่ง มันจะได้ใครคัดวะ โยนไป มาดิ อืมไม่ถึง สวย ต้องสาดขึ้นหน้าไปก่อน โอ้โห โดนโทษมึงเดียวเลยวะ ต้องสาด ฮาแลนด์ แทงไป เรียบร้อยทางนี้ เอ็มบัปเป้โห ไม่ขึ้นมงเลย อีกทีดิ มีอีกทีไหม สวย โอ้โห บอลทะลุล่างไปนู่น เฮ้ยฮาแลนด์เก็บได้ อิสโก้ โอ้โห เอ้ยลูกที่ห้าไม่มาวะ แต่ละก็สี่ลูกวะทุกคน โอ้โหคาเปโลถึงกับปรบมือให้นะ เป็นไงทุกคน หลังจากที่ไป แก้ตัวมาแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ สำหรับคาเปโลของเรา ถล่มไปสี่เมล็ดนะ โอ้โห อีก ยี่สิบแต้มก็ขึ้น พันสี่นะเรตติ้งเรา ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว รู้สึกว่าเล่นเข้ามือจัดเลย พอมาใช้แผ่นนี้ทุกคน บอกเลยว่าโค้ชจะเข้ามือ ต้องมาฝึกก่อนนะ เออเพราะมาฝึกมาแล้วไง สุดๆ เมตาแน่นอนโค้ชตัวเนี้ย ก็ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะ